สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ จะมาปลดล็อกชีวิต จุดเริ่มต้นที่สุดแสนจะธรรมดา อย่าด่วนตัดสินคุณค่าคนจาก รูปร่างหน้าตา เพราะว่าบางครั้งบางคราว คนคนนั้นก็อาจจะมีอะไรที่ จะไม่แสนจะธรรมดาเหมือนที่เห็น อาจจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจ หรือ อะไรก็ตามแต่เราจะมาคุยกันใน วันนี้นะคะ ในเรื่องราวเรื่องนี้ได้มาจากหนังสือของ เอ่อคุณเกี่ยวกับเรื่องของคุณอดัมนะคะ ซึ่งแปลจากภาษาอังกฤษเป็น เอ่อภาษาไทยนะคะ เอ่อโดยคุณธีรัตธรจิระธนัยโรจน์แปลพร้อมกับอธิบายนะคะ เย็นวันธรรมดาวันหนึ่ง กลางฤดูหนาวของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ห้องรับรองดิกเกนของโรงแรมทิปท็อปรัฐชิคาโก ผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งใช้ความคิดอยู่เงียบๆคนเดียวที่โต๊ะริมหน้าต่าง ที่มองออกไปจะเห็นถนนเส้นหลักที่คับคั่งไปด้วยผู้คน เขาเพิ่งทานอาหารเย็นเสร็จ และกำลังนั่งรอให้กาแฟดำที่เขาสั่งมาเสิร์ฟ ในขณะเดียวกัน บริกรทางห้องรับรองก็เดินนำชายอีกสองคนเข้ามาในห้อง และจัดให้พวกเขานั่งที่โต๊ะถัดไปใกล้ๆกัน ตอนที่กำลังจะนั่งลง ชายหนึ่งในสองบังเอิญเหลือบไปเห็นคนที่นั่งอยู่ตรงริมหน้าต่าง เฮ้ นายเห็นหมอนั่นไหม เขาก็ซิบกับเพื่อนเขา เออ เห็น เพื่อนตอบในขณะที่เหลือบไปมองด้วยหางตาแบบไม่ได้ใยดีอะไร ไอ้หมอนั่นน่ะ อดัม คนที่ว่ากันว่าแก้ปัญหาธุรกิจยากๆได้เหมือนพลิกฝ่ามือ ขนาดนั้นเลยเหรอ คราวนี้เขาแทบจะหันทั้งตัวเพื่อจะได้มองบุคคลที่ ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการโฆษณา ก็ดูธรรมดาธรรมดานี่หว่า มันก็ใช่ มองผ่านๆนี่ดูไม่ออกเลยว่าเขาคืออดัมผู้โด่งดังจากเอเจนซี่โฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในนิวยอร์ก นี่ขนาดดูใกล้ๆแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววของความเทพที่เจ้า เอ่อของธุรกิจและนักการตลาดยกย่องกันเลย ฉันเคยฟังเขาพูดสองหรือสามครั้งนี่แหละที่งานสัมมนา ที่จัดขึ้นปีละสองครั้ง และมีแต่นักการตลาดและนักเขียนโฆษณาเข้าร่วม แต่ทุกอย่างที่เขาพูดก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร มันเป็นเรื่องที่เรารู้ๆกันอยู่แล้ว พื้นๆมากๆ บอกตรงๆนะว่าฉันว่าไอ้หมอเนี่ย มันเป็นคนลวงโลก ยิ่งมาเห็นตัวจริงใกล้ๆโคตรน่าผิดหวัง เป็นเรื่องตลกร้ายที่บทสนทนาที่เกิดขึ้นนี้ถือเป็นเรื่องปกติมากๆ เพราะคนภายนอกมักมองอดัมแบบนี้ มองที่รูปร่างแค่ภายนอกเท่านั้น แต่ในมุมกลับกัน อดัมคนนี้นี่แหละที่เป็นตัวแปรสำคัญของความสำเร็จนับไม่ถ้วนของธุรกิจขนาดน้อยใหญ่ ชนิดทิ้งนักการตลาดและนักเขียนโฆษณาคนอื่นแบบไม่เห็นฝุ่น แม้แต่ในตอนนี้เอง ตอนที่ชายสองคนกำลังนินทาเขาระยะเผาขน เขาก็กำลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทางการตลาดอยู่ ตั้งแต่ทานอาหารเสร็จ อดัมพลิกเมนูกระดาษด้านที่มีตัวอักษรให้คว่ำลงกับพื้น จากนั้นเขาก็ลากเส้น พร้อมกับจดโน้ตบางอย่างลงไปบนด้านหลังของเมนู สำหรับคนทั่วไปต่อให้ยืนมองจากด้านหลัง ก็ไม่สามารถเห็นความพิเศษอะไรแม้แต่น้อย แต่สำหรับอดัมเขาดูพอใจกับผลงานชิ้นนี้ เห็นได้จากการอ่านสิ่งที่เขาเขียนซ้ำหลายๆรอบ พร้อมกับพยักหน้าด้วยความมั่นใจ หลังจากที่กาแฟหมดแก้ว อดัมพับเมนูเก็บใส่กระเป๋า ราวกับเป็นแผนที่มหาสมบัติ ก่อนที่จะเขยิบเก้าอี้ไปข้างหลัง แล้วลุกขึ้นช้าๆ พร้อมๆกับที่บริกรช่วยเขาใส่เสื้อโค้ท ครึ่งชั่วโมงถัดมา ภายในห้องสมุดอันใหญ่โตของคฤหาสน์โออาแห่งหนึ่งที่เมือง ไอโอวา จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำลายความเงียบสงบ มันดังขึ้นเป็นครั้งที่สอง ก่อนที่ชายสูงวัยคนหนึ่งจะยอมถีบตนเองให้ลุกจากเก้าอี้ไม้มะฮอกกานีหน้าเตาผิง เพื่อจัดการกับใครก็ตามที่บังอาจรบกวนช่วงเวลาใช้ความคิดของเขา โหล เขาตวาดใส่คนที่บังอาจขัดจังหวะการคิดงาน ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ คุณอดัมเองเหรอครับ ไม่คิดว่าจะโทรมาเร็วขนาดนี้ คุณอยู่ไหนฮะ ชิคาโก้เหรอ อะไรนะ คุณมีแผนแล้ว จริงเหรอ เนี่ย ผมกำลังนั่งปวดหัวอยู่เลย คิดไปก็เคี้ยวชิ เอ่อ ชิกาแหลกไปสามมวนแล้ว คิดไปก็เคี้ยวซิก้าแหลกไปสามมวนแล้ว สุดท้ายก็คิดไม่ออกเสียที หลังจากสิ้นประโยค ความเงียบก็เข้าปกคลุมห้องโถงสมุดทันที จากนั้นครู่ใหญ่ๆก็มีเสียงพูดคล้ายเสียงคำรามจากในลำคอ อืม พอจะเห็นภาพล่ะ ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะโอเค ผมมั่นใจว่าเขาจะโอเค ไม่สิ พวกมันต้องโอเค ถึงจะค่อนข้างโหดอยู่ แต่ก็น่าจะได้ผล โอเค คุณนั่งรถไฟรอบดึกมาเลย ผมจะส่งรถไปรับที่สถานีพรุ่งนี้เช้า ราตรีสวัสดิ์ หลังจากที่เขาวางสายโทรศัพท์ เขายืนอึ้งมองโทรศัพท์เกือบหนึ่งนาทีเต็มๆ พลางคิดว่า ทำไมไม่มีพวกเราตัวไหนเลยที่คิดได้แบบนี้วะ นี่มันเส้นผมบังภูเขาชัดๆ แต่เรากลับต้องไปเอาคนจากนิวยอร์กมาช่วย แต่ไอ้เจ้าอดัมนี่มันก็เหลือเชื่อจริงๆ เอาวะ พอคิดจบเขาก็เดินกลับไปยังเก้าอี้ไม้มะฮอกคานี หยิบซิการ์มวนที่สี่ขึ้นมาและเริ่มสูบอย่างสบายใจ นั่นก็เป็นภาพของอดัมที่คนอื่นเขามองอดัมว่าเป็นคนที่ไม่มีความอะไรในตัวเองเลย เพราะรูปร่างลักษณะหน้าตาของอดัมไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาธรรมดาพื้นๆ ถ้าไม่มีผลงานระดับที่ โชว์ออกมาเป็น ความคิดที่เป็น โฆษณาที่ยิ่งใหญ่อลังการที่รู้จักกันในต่อมา ก็ทำให้เขาได้เป็นที่รู้จักของคนว่าจริงๆแล้วไม่ควรตัดสินคนจากหน้าปกหน้าตาหรือรูปร่างหรือ ถ้าเราไม่ได้สัมผัสกับเขาหรือไม่ได้เห็นผลงานของเขาจริงๆแล้วเราไม่ควรจะตี ตนไปก่อนไข้หรือตัดสินใจไปก่อนว่าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพหรือมีความดีหรือไม่หรือเขาเป็นคนจิตใจอย่างไรแค่มองรูปภายนอกคุณตัดสินใจเขาไปแล้วแต่คุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้วภายในนั้นเขามีศักยภาพแค่ไหนเขามีความรู้ความสามารถมากกว่าคุณมากมายแค่ไหนคุณไม่รู้หรอกว่าการตัดสินใจคนคนหนึ่งทำให้คุณอาจจะผิดหวังและผิดเอ่อแล้วก็เสียใจไปตลอดชีวิตก็เป็นไปได้การที่จะมองใครสักคนต้องใช้เวลาในการมองและผลงานของเขาที่เขาจะแสดงออกมาในภายหลังไม่ใช่ตัดสินใจด้วยเวลาเพียงนิดเดียวเพียงเห็นรูปลักษณ์ที่หน้าตาไม่แตกต่างและไม่มีอะไรสะดุดตาคุณเลยคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นแค่พื้นๆบ้านๆไม่มีอะไรน่าสนใจแต่งตัวก็มอซอเป็นคนคล้ายๆผ้าขี้ริ้วห่อทองก็มีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนจากภายนอกต้องมองให้ลึกซึ้งและก็มองให้นานๆจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขานั้นเป็นคนอย่างไรสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้โปรดพิจารณาและก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ